กราบเรียนท่านผู้บริหารและบุคลากรทุกท่านค่ะ มงคลชีวิต 38 ประการวันนี้ขอเสนอมงคลที่ 4 การอยู่ในถิ่นอันสมควร ต้นโพต้นไทรหากปลูกไว้ในกระถางถึงจะไม่ตาย ก็กลายเป็นไม้แคระ มือสั่น แต่ถ้านำไปปลูกในที่ดินดี มือสั่นอะจับไปหน่อย หนูไม่สบาย
ผมไม่สบายเหรอ อ๋อ ไหวไหมล่ะ
ได้ค่ะ อยู่ในที่ดินดี มีบริเวณกว้างขวาง น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ก็โตวันโตคืน กลายเป็นต้นไม้ใหญ่ แผ่กิ่งก้านสาขาเต็มที่ เช่นกันกับคนเรา หากตกอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดี ถึงจะมีความรู้ความสามารถ ก็ยากที่จะเอาดีได้ แต่ถ้าอยู่ในถิ่นที่เหมาะสมแล้ว ก็สามารถสร้างความเจริญก้าวหน้าได้ง่าย ถิ่นอันสมควรควรประกอบไปด้วยสิ่งแวดล้อมทั้ง 4 อย่างได้แก่ 1. อาวาสเป็นที่สบาย หมายถึงอยู่แล้วสบาย 2. อาหารเป็นที่สบาย หมายถึงอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ 3. บุคคลเป็นที่สบาย หมายถึงที่ที่มีคนดี จิตใจอบอ้อมอารี 4. ธรรมะเป็นที่สบาย หมายถึงที่ที่มีธรรมที่ พึ่งด้านธรรมะ มีที่ฟังธรรม เช่น มีวัด มีโรงเรียน หรือแหล่งศึกษาหาความรู้ เป็นต้น การอยู่ในถิ่นอันสมควรนั้น ถือเป็นมงคลยิ่ง แต่ถึงจะอยู่ในถิ่นอันไม่สมควร เราก็อาจเจริญในธรรมได้ หากเรายอมรับ สถานการณ์ตามที่เป็นอยู่ในเวลานั้น แล้วทำในสิ่งที่ทำได้ เราย่อมได้อานิสงส์จากความไม่หวั่นไหว ต่อความยากลำบาก ไม่ว่าสถานการณ์รอบข้างจะเป็นเช่นไร เราย่อมมีอกุศลอันพึงละ และมีกุศลอันพึงบำเพ็ญอยู่เสมอ ขอบคุณค่ะ